หลังพระครูบาพ่อได้โปรดเมตตาประพรมน้ำพระพุทธมนต์แล้ว ก่อนต่อไปนั้นจะเป็นการบรรจุอย่างนี้นะครับ เราจะประจำในแต่ละจุด ซึ่งจะมีพ่อพราหมณ์เป็นผู้ลำเลียง เราจะส่งมานะครับ ทีละกล่อง ทีละกระปุก จะส่ง ครูบาพ่อได้โปรดเมตตา ต่อจากนี้จะฝากเอาไว้ในสมบัติในพระพุทธศาสนา การใช้บรรจุนี้จะใช้เวลาไปอีกประมาณ 2 ชั่วโมงโดยประมาณ ฉะนั้นในการนี้เราจะไปน้อมถวาย ซึ่งฉะนั้นเวลาในการใช้บรรจุนี้จะใช้เวลาไปอีก
Sujayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati.
Sunakkhattaṃ สังฆะเจริญชัยมงคลคาถาบรรจุพระ ณ การนี้ สาธุ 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 ปลายแถวหยิบเลยครับ ปลายแถวค่อยๆ ลำเลียงมาเลยครับ ลำเลียงมาเลย จะได้เจริญชัยมงคลคาถา นิมนต์ครับ หลวงพ่อครับ นิมนต์ครับ
ตาแบ่งมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ใน เซมเซม อเซมเซม นิพพานสวรรค์ในมีรูปสมบัตินะ ไปอย่างนี้ นี้พระครูบาพ่อจะโปรดเมตตานะครับ
เหล็กนะจ๊ะ เหล็กไหล ที่ได้นะ